สวัสดีครับ อ้ายรันพันเมืองนะครับ มาพร้อมกับสาระดีๆ เพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ เริ่มแล้ววันนี้ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รักษาพยาบาลตามสิทธิ์และ ยูเซฟ พลัส ฟรี ซึ่งพี่น้องประชาชนทั่วประเทศควรที่จะรู้นะครับ ซึ่งก็มีการแบ่งเป็นกลุ่มๆสำหรับผู้ป่วยสีเขียวนะครับก็คือคนที่ไม่มีอาการมีไข้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาขึ้นไป ลิ้นไม่รับรส จมูกไม่รับกลิ่น ไอมีน้ำมูก เจ็บคอ ตาแดง มีผื่น ถ่ายเหลว ก็รักษาฟรีในโรงพยาบาลตามสิทธิ์บัตรทอง ข้าราชการประกันสังคม ประกันสุขภาพสิทธิ์ประกันสังคม ทำงานต่างพื้นที่ก็เข้าโรงพยาบาลเครือข่ายได้นะครับ สำหรับการรักษาก็กักตัวที่บ้าน กักตัวในชุมชนหรือ Hospital เข้าโครงการเจอแจกจบได้ที่หน่วยบริการใกล้บ้านนะครับ ก็พี่น้องสามารถที่จะโทรไปที่สปสช.เบอร์โทร หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ ประกันสังคมกด หนึ่งห้าศูนย์หก กรมสบสกด หนึ่งสี่สองหก สบสก็คือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ สำหรับผู้ป่วยสีเหลืองก็จะมีอาการแน่นหน้าอกหายใจลำบาก หายใจเร็ว หายใจเหนื่อย ปอดอักเสบ ถ่ายเหลวมากกว่า สาม ครั้งต่อวัน ถ้าเป็นเด็กก็จะมีอาการหายใจลำบาก ซึมลง ดื่มนม หรือว่าทานอาหารน้อยลง ก็เป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด หรือว่าผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เป็นโรคเรื้อรัง หญิงตั้งครรภ์ โรคอ้วนนะครับ น้ำหนักเกิน เก้าสิบ กิโลกรัม สำหรับการรักษาก็รักษาฟรีในโรงพยาบาลตามสิทธิ์หรือว่า ยูเซฟ พลัส รักษาฟรีทุกโรงพยาบาลนะครับ ทั้งภาครัฐและก็เอกชน ก็สามารถโทรไปที่ สปสช.เบอร์โทร หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ ขอรับเตียงนะครับ หรือว่า สพช หนึ่งหกหกเก้า ก็คือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ กรมสบส หนึ่งสี่สองหก ขอรับเตียงในระบบ หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับ หรือว่าสอบถามสิทธิ์ที่ ยูเซฟ พลัส เบอร์โทร ศูนย์สอง แปดเจ็ดสอง หนึ่งหกหกเก้า สำหรับกลุ่มของผู้ป่วยสีแดงนะครับ ก็จะมีอาการหอบเหนื่อย พูดไม่เป็นประโยคขณะสนทนาแน่นหน้าอก หายใจเจ็บหน้าอก ปอดอักเสบรุนแรงนะครับ มีภาวะช็อก มีภาวะโคม่า ซึมลง มีอาการไข้สูงกว่า สามสิบเก้า องศาเซลเซียส นานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงค่าออกซิเจนน้อยกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับการรักษาก็รักษาฟรีในโรงพยาบาลตามสิทธิ์หรือว่า ยูเซฟ พลัส รักษาฟรีทุกโรงพยาบาลไม่ว่าทั้งรัฐและก็เอกชนนะครับ สามารถโทรไปที่ สปสช.เบอร์โทร หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ ขอรับเตียงนะครับ หรือว่า สพช หนึ่งหกหกเก้า กรมสบส หนึ่งสี่สองหก ขอรับเตียงในระบบ หนึ่งสามสามศูนย์ สามารถที่จะสอบถามสิทธิ์ได้ที่ ยูเซฟ พลัส เบอร์โทร ศูนย์สอง แปดเจ็ดสอง หนึ่งหกหกเก้า ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่ได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกันก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ